มีหลายคนเลยครับเข้ามาสอบถามผมครับว่าทำยังไงถ้าเราไม่ใช่สาย Live เราไม่ค่อยถนัดเลยที่จะออกมา Live แต่เราอยากขายดีเหมือนกับเพจที่เขา Live ขายเก่งๆ มีเทคนิคยังไงบ้างคะโค้ชถ้าคุณอยากรู้หรือคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังติดปัญหานี้อยู่คุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตอบคำถามเลยครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่ไม่ใช่สาย Live สักเท่าไหร่แต่อยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์อยากจะขายของแบบคนที่เขา Live เก่งๆได้ต้องทำยังไงพูดไม่ค่อยเก่งเขินกล้องก็เลยไม่กล้า Live แบบนี้นะครับผมเทคนิคต่อไปนี้นะครับใช้ได้ทั้งคนที่ Live และคนที่ไม่ได้ Live ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ Live นะครับหรือไม่ใช่สาย Live คุณต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับเพราะมันจะมีประโยชน์สำหรับคุณมากๆครับขั้นแรกนะครับถ้าคุณไม่ Live โอกาสที่คนจะรู้จักตัวตนคุณก็จะน้อยลงกว่าคนที่เขา Live ขายของอยู่แล้วเพราะคนที่เขา Live ขายของนั้นเนี่ยคนดูเขาจะสัมผัสได้ว่าเจ้านี่หรือแม่ค้าคนนี้มีบุคลิกลักษณะยังไงพูดจาน่าเชื่อถือไหมจริงใจกับลูกค้าไหมเขาสัมผัสได้จาก Live ส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ Live เขาก็จะสัมผัสตัวตนคุณตรงนี้ไม่ได้เมื่อเขาสัมผัสไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงล่ะวิธีการนะครับก็คือคุณต้องสร้างเพจขายของของคุณให้เปรียบเสมือน Facebook ที่สองของคุณเลยนะครับผมคุณต้องโพสต์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตของคุณลงไปในเพจขายของของคุณใส่ตัวตนคุณลงไปในเพจขายของของคุณไม่ใช่เข้าไปดูในเพจแล้วมีแต่โพสต์ขายเสื้อผ้าโพสต์ขายเสื้อผ้าแบบนี้ครับมันก็จะดูน่าเบื่อแล้วก็ไม่ดึงดูดให้คนนั้นเนี่ยสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับเพจที่เขามีไลฟ์สไตล์ของเจ้าของเพจลงไปในเพจนั้นๆปัจจัยประการที่สองนะครับที่จะทำให้คุณขายของได้โดยที่คุณไม่ต้อง Live ก็คือคุณต้องรู้จักยิง ad แบบมีวิธีที่ถูกต้องบางคนครับมาปรึกษาผมผมก็เสียดายเงินค่า ad แทนเขานะครับคือเขายิง ad ไม่เป็นครับเขามาถึงเขาก็เอาโพสต์ใดโพสต์หนึ่งที่เขาคิดว่ามันน่าสนใจแล้วเขาก็ยิง ad ไปแบบดิบๆอย่างนั้นเลยครับผลที่ตามมาก็คือมีคนทักครับแต่ไม่มีคนซื้อของหรือมีแต่ยอดไลค์ครับแต่ไม่มีคนทักเข้ามาถามมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะโพสต์ที่คุณทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอามายิง ad คุณไม่รู้วิธีการทำคอนเทนต์ของโพสต์นั้นว่ามันควรจะมีรูปอะไรใส่เนื้อหาอะไรเขียนคำพูดยังไงลงไปในโพสต์เพื่อยิง ad อันนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ครับคุณก็จะเสียแต่เงินค่า ad ไปแบบฟรีๆหรือพูดง่ายๆคือกำไรที่คุณได้มามันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่คุณยิง ad คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณไม่ได้ Live เพราะฉะนั้นยิง ad จึงมีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้คุณขายของได้หรือขายของไม่ได้ปัจจัยประการที่สามนะครับที่จะทำให้คุณไม่ต้อง Live แต่ยังขายของได้นั่นก็คือคุณจะต้องมีคอนเทนต์บางอย่างบางประการครับที่สนับสนุนให้คนแชร์หลักการง่ายๆนิดเดียวครับคุณเจอโพสต์ไหน ที่คุณรู้สึกว่ามันโดน มันน่าแชร์ต่อ ขนาดคุณเองยังรู้สึกว่าคุณยังอยากจะแชร์ต่อเลยครับ คนอื่นก็เหมือนเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเขาเห็นแล้วเขาอยากรู้สึกแชร์ต่อ เขา engagement ในเพจของคุณก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับ คุณต้องเปลี่ยนวิธีเล่น Facebook ส่วนตัวของคุณใหม่นะครับ คุณต้องหมั่นสังเกตโพสต์ที่คุณอ่านแล้วหรือดูแล้ว มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแชร์ต่อ คุณเก็บเจ้าโพสต์โพสต์นั้นแหละครับ หรือเก็บคอนเทนต์คอนเทนต์นั่นแหละครับ ไปใส่ในเพจของคุณบ้าง แต่การใส่คอนเทนต์เหล่านี้ลงไปในเพจของคุณนะครับ มันมีหลายวิธีครับ คุณอาจจะแชร์ตรงๆ หรือเก็บคำพูด แล้วก็เอามาทำในรูปแบบของคุณ แล้วก็แชร์ลงในเพจคุณ หรือแค่เอาธีมหรือหัวใจของมันมาทำใหม่ แล้วก็โพสต์ลงในเพจของคุณแบบเนี้ย มันมีหลายวิธีครับ ที่จะทำให้คุณขายของได้ง่ายขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องออกมาไลฟ์ให้คนอื่นเห็น แต่ถ้าคุณอยากรู้วิธีเชิงลึกที่มากกว่านี้ อยากขายของได้โดยไม่ต้องออกมาไลฟ์เพราะว่าเขินกล้อง เพราะว่าอาย หรือเพราะว่าพูดไม่เก่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำให้คุณเรียนคอร์สคอร์สนี้นะครับ ชื่อคอร์สว่า เจ็ด เคล็ดลับขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้กำไรหลักแสนต่อเดือน คอร์สนี้มี สอง รูปแบบนะครับ คือมีทั้งเป็นคอร์สออนไลน์ที่พร้อมลงเรียนได้เลย คุณแค่ทักแอดมินแล้วก็บอกว่าอยากเรียนคอร์สออนไลน์ หรือมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งจะเปิดรอบสอนสดขึ้นมาในคลาสนะครับ เป็นคลาสสอนสดวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมเปิดสอนสดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น หนึ่ง วันเต็มๆ มีเบรกอาหารกลางวันแล้วก็ coffee break ให้คุณด้วยนะครับ ให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างเต็มที่ ผมจัดเตรียมเนื้อหาแบบแน่นๆ เชิงลึกเจาะลึก และที่สำคัญมีการสาธิตไลฟ์สดโดยพี่อุเจ้าของแบรนด์ X Studio ให้คุณดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าวันนี้คุณยังไม่ชอบที่จะไลฟ์แต่คุณเก็บไว้เป็นข้อมูลเป็นตัวอย่างได้ เมื่อวันหนึ่งคุณพร้อมขึ้นมาไลฟ์เมื่อไหร่คุณก็จะได้มีเทคนิควิธีการที่ถูกต้อง และที่สำคัญนะครับผม ถ้าคุณชอบหรือคุณดูคลิปนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีเพื่อนที่กำลังขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่แต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ หรือดูแล้วคุณคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนได้ รบกวนแชร์ให้เขารู้ด้วยนะครับผม เพราะการแชร์ต่อของคุณนั้นมันอาจจะสร้างให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ให้เขาเรียนรู้แบบไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้ว ลงมือทำแบบมีผลลัพธ์แบบมีรายได้จริงๆขึ้นมาสักที ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคุณแฟนคุณหรือใครก็ตามนะครับผม คุณแชร์ได้เลยนะครับผม กดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับผม ทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับ ชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี Line แล้วก็ TikTok ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์และวันพฤหัสครับ เวลา แปดโมงเช้าครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณกดติดตามเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์